เฮ้ย เสียงโต๊ะอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค หยิบขึ้นมา โอ้ Holy shit. ถ้าทุกคนดูแล้วชอบก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งหรือกดแชร์เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับโนโบอาริกาโตโกไซมัสโอเคครับก่อนไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับคือว่ารูปนี้เนี่ยก็เป็นรูปของน้องซอสสุดแสบนะครับผมที่วาดส่งกิจมาให้ผมนะครับผมเองก็บอกเลยนะครับว่าเป็นรูปที่น่ารักมากๆแล้วก็ผมเองเนี่ยก็ชอบมากนะฮะ Thank you เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Harthorn นะครับผมเกมนี้เนี่ยจะเป็นโรงเรียนนะครับผมเป็นโรงเรียนสถานที่หนึ่งแล้วเราเนี่ยได้รับบทเป็นรปภนะครับผมต้องคอยดูแลโรงเรียนแห่งนี้ไว้นะครับผมเพื่อให้โรงเรียนแห่งนี้สงบไว้นะครับผมแล้วก็จะมีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นในณที่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยครับผม เนี่ยนะครับผมนี่เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ โอเคสามารถกด setting กราฟิกได้อ่าฮะไม่เป็นไรแบบนี้แหละก็พอดูใช้ได้เนาะวิ่งได้ด้วยแฮะ
Morning. You're the new guy, right?
มีเท้าเราด้วย
Ah, morning.
ว้าวไอบท
The first time thing, I
สนทนา นี้ผมจะสรุป ให้ทีหลังเลยนะ
recently moved here to go to uni.
ครับผมหลังจากที่พวกเขา
Needed a job in between class.
พูดกันจบนะครับ
Okay, will do. Thanks, April.
โอเคครับคนที่คุยด้วยกันเมื่อกี้เนี่ยชื่อว่า April April นะครับผมเขาเนี่ยก็คอยบอกเรานะฮะเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นการ์ดรปภนี่ครั้งแรกนะครับผมเป็นงานแรกเลยนะฮะที่เป็นรปภเนี่ยแล้วเนี่ยเขาก็คอยแนะนำนะฮะแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่จ้างเราหรอกโอเคเขาบอกว่าให้เราไปอะไรวะนี่เราเช็คประตูกันฮะปิดเรียบร้อยนะเราอยู่ตรงนี้นะฮะแผนที่จะเป็นสี่เหลี่ยมว่างมากห้องทุกอย่างก็ล็อกเรียบร้อยนะ ก็ไม่มีอะไรให้ ผิดปกตินะโถงานนี้ชิวๆสบายๆห้องนี้ เปิดได้ อ่ะฮะ แค่ มาเปิดเช็คดูฮะไม่มีอะไรวันแรกก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ หึเสียงอะไรอ่ะเหมือนได้ยินเสียงเอ่อมีคนเลื่อนโต๊ะนะครับผม มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วว่ะแต่ว่าเหมือนจะได้ยินจากห้องด้านในนะฮะตรงกลางไม่ใช่ห้องนี้หรอก ห้องนี้ก็ปกติดีนะมีหนังสือพิมพ์ด้วยฮะแต่ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรสำหรับผมนะ เพราะว่าผมอ่านไม่ออก ว้าวเงียบไว้ครับท่านผู้ชมเงียบไว้เงียบไว้เอ่อโอเคห้องต่อไปน่าจะเป็นห้อง art room ครับผมห้องศิลปะห้องเก็บของของศิลปะนะครับผม let's go Art Room Art Room อันนี้ห้องออฟฟิศไม่ใช่ ห้องนี้เปล่า โอเคใช่ครับ นี่ไงห้องเก็บของของเอ่อศิลปะมีรูปภาพต่างๆมากมาย อ่า โอเค นี่ถือว่าผ่านแล้วใช่ไหม วันแรกก็จะง่ายๆ easy easy นี่นอนครับ นี่ก็เป็นวันต่อมานะฮะ อืม เริ่มงานของคุณ เหมือนภาพมันมืดลงนะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ต้องไปเช็คเหมือนเดิมครับ อ่า ทุกอย่างก็ปกติดีนะ อ่า มันให้ไปไหนวะ ดูรอบๆบอก เฮ้ย อีกแล้ว มีเสียงคนเลื่อนโต๊ะอีกแล้ว โอ้โห my god มึงไม่เอะใจหน่อยเหรอวะ มึงว่าเป็นแมวหรือไง นี่ไง ห้องนี้ครับผม อ่า สวัสดี ไม่มีอะไรนะเฮ้ย
Hey, how's the evening shift?
อีเจ๊มึงนะมึง
It's going good.
If you're sticking to your schedule, you should be close to it anyways.
โอเคครับ เหมือนเจ๊บอกให้ไปที่ เอ่อ เอ่อ อะไรวะ basement ที่ไหนวะ ใต้ดินปะ แล้วทางไหนวะ เจ๊บอกให้เราไปที่นั่นนะครับผม เหมือนว่าจะมีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังนะครับผม
Are you in the basement yet?
Ah. I'm almost there, I think.
อ๋อ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับผม อ่าฮะ เปิดได้ด้วย เยดโด โอ้ my god มีชั้นบนด้วยเหรอ โอ้ พระเจ้า มีชั้นล่างกับชั้นบนด้วย โอ้ my god โอเค เข้ามา ได้
Okay, I'm in the basement.
นี่คือ basement สินะ
What do you see? It'll be worth it, I promise.
Okay.
โอเค เจ๊บอกให้เราไปประตูด้านซ้ายครับ แล้วด้านขวาล่ะ เป็นแค่ห้องน้ำ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเค ไปที่เจ๊บอกก่อนแล้วกันครับ อ่า ผมเข้ามาแล้ว คงไม่ได้ลองให้ผมมาหรอกนะ
Now what do you see? But for now, it's off limits to everyone.
โอเคครับผม เจ๊บอกว่า เอ่อ เจ๊เนี่ยเป็นครูนะครับผมเคยสอนชั้นล่างเนี่ยมาสามปี แต่ก่อนเนี่ย เอ่อ เขาพากันเรียนที่ชั้นล่างนี่ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับผม แล้วก็ประตูเนี่ยที่ปิดไว้เขามีข่าวหรือว่ามีอาชญากรอยู่ในนี้นะครับผม ก็เลยล็อกไว้ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ คือมีฆาตกรในนั้นแหละ อ่า โอเค ฉันควรไปที่ไหนดี เฮ้ย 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 มันมีรองเท้าอยู่ในนี้อย่างไร ใครอยู่ในนี้กันแน่หือ ผมว่ามันต้องเจอว่ะ อาจจะเป็นรปภอีกคนก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ เฮ้ย มึงเปิดให้กูแค่นี้เหรอ ประตูเนี่ย โอเค กูเปิดเท่านี้ก็ได้วะ แล้วประตูนี้ล่ะ ไอ้ ไอ้จ้า อ้าว ไอเวน แค่รองเท้า ใครมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย ใครแกล้งกูวะ ฮัลโหล ว้าว
You okay over there?
Why would a high school even have mannequins?
แม่งมันหลอก
I made some overall senior year that we won't be talking about.
เว้ย ผมอุตส่าห์ตั้งใจ สมาธิกับเอ่อไอ้รองเท้าอะ แม่ ง <laughs> โอ้มาเจอตรงนี้
Also, if you need batteries or anything for your radio, here.
เชิด
There.
Fair enough.
Go to the reception office and find the main set of keys for Harthorn.
โอเค เจ๊บอกให้เราไปที่ออฟฟิศครับผม ไปเอากุญแจอ่ะฮะ ข่าวลือเนี่ยมันก็ทำให้ขนลุกอยู่นะ แล้วออฟฟิศเอ่อ main office นี่มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เสียงโต๊ะอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย what the fuck แต่ยังไงเราก็เข้าตรงกลางไม่ได้ครับ มันยังไม่ให้เข้าว่ะ นี่ไงเนี่ย นี่สินะห้องนี้ โอเค ฉันเข้ามาแล้ว ไหนกุญแจอยู่ไหนครับ ขอกุญแจหน่อยครับอเดวางอยู่บนโต๊ะนี่ไงครับ ขอหยิบไปเลยนะครับ
I got the keys. Night, April.
Nighty night.
โอเค เจ๊บอกลาฝันดีแล้วครับผม งั้นตอนนี้เราก็เลิกงานครับ กลับบ้าน ไปนอนสบายๆอ่าฮะ ก็ไม่ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะโธ่ easy ว่ะ เสียงโทรศัพท์
Hello?
Hey, it's April. You're on.
โอเคครับผม เจ๊โทรมาเนี่ย บอกให้เราไปดูที่โรงเรียนหน่อยนะครับผมมันเพราะว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่จะเข้าไปได้เนี่ยต้องไปเอากุญแจรถบัสเก่าๆอ่าอย่าบอกนะว่าเป็นทางมาโรงเรียนนะฮัลโหลไม่จริงมั้ง โอ้โห ทางมาโรงเรียนแบบว่า ป่ามากครับ โอ้ my god บ้าเอ้ย
Okay.
หนาวชิบหายเลยแล้วอะไรเนี่ยทำไมมันมีตะเกียงวางอยู่วะ
An old school bus.
ฮัลโหล โอ้โห ไอ้เท้าเราก็มีอยู่นะ อันนี้เงาเราเหรอเนี่ย ว้าว แต่ว่าทำไมเราไม่มีผมวะ ฮัลโหล หัวล้าน โอ้ my god ท่านผู้ชม ผมไม่มี โอเค เห็นอาคารแล้วครับผม ที่นั่นสินะ เป็นโรงเรียน เฮ้ย งานฉันนี่มันลำบากจริงๆเลย ต้องมาคอยดูแลเนี่ย มันซบจริงๆ เข้าไปเลยได้ไหม ไม่ได้อะต้องไปหากุญแจไอ้นั่นไงล่ะ รถบัสเก่าๆ โอเค เจ๊บอกว่ากุญแจอยู่ในนี้นี่นา เอาล่ะครับ ทางขึ้นรถอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้โห มึงแบบเปิดช้ามาก ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย เข้ามาแล้วกุญแจอยู่ไหนครับ เดินเข้าไปไม่ได้แฮะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นง่ายสะดวกตา เอาล่ะครับผม เราไปเช็คกันเถอะ มันอาจจะมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นแล้วก็เป็นได้นะ น่า อ่า มึงเปิดให้กูแค่นี้เหรอ คือมัน อือหือโหลดแมปให้เข้าไปเลยเว้ย เอาล่ะครับ
Can you hear me, April?
Loud and clear.
โอเคครับผม เราโทรหาเจ๊บอกว่าเราเนี่ยเข้ามาแล้ว แล้วเจ๊ก็บอกว่าให้ไปเช็ครอบๆครับผม อะไรเนี่ย ใช้ร้อยสวิตช์ร้อยสวิตช์อันนี้เหรอ อ๋อ คือแบบมันมืดครับ แล้วเราต้องเปิดสวิตช์เอง เช็คห้องไปเรื่อยๆ ผมเราต้องหาสิ่งที่ผิดปกติให้ได้นะ แต่ตอนนี้ต้องเปิดสวิตช์แล้วคอยเช็คห้อง แล้วทำไมสวิตช์มันต้องอยู่ด้านนอกด้วยวะ เป็นงี้เนี่ยก็ถ้าใครอยากแกล้งก็มาปิด <laughs> ปิดเปิดได้ดิ มีโน้ตตรงนี้แฮะ เทียน ใครมาจุดเทียนไว้ตรงนี้วะ อืม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนห้านาที my god อ่า นี่เป็นห้องน้ำชาย เฮ้ยเฮ้ยมืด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 เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ผมไม่ไว้ใจในความมืดว่ะเผื่อมันมีอะไรแบบพุ่งเข้ามา เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราจะเปิดไฟก่อนนะครับผม แล้วเราค่อยเปิดประตูเข้าไปเช็ค คงไม่มีอะไรแอบอยู่นะ ไม่มีหรอกนะ เปิดดู เอ่อ ไม่มีนะ มันคงไม่มีหุ่นโผล่ออกมาจากห้องน้ำเหมือนเดิมนะ ไม่มี เปิดเลยแล้วกัน มา จังหวะนี้ ไม่มี โอเค หายห่วง ต้องเช็คห้องน้ำหญิงแล้วเหรอ มืดมืดมืดลืมลืมลืมต้องเปิดสวิตช์ก่อน ว้าว โอเค ห้องนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นว่า
I think I found what set off the alarm. The window in the girls' washroom is busted.
เฮ้ เจ๊ บ้าเอ้ย
Contact the police if necessary. Probably just some kids anyways.
ก็คง คงเป็นเด็กเด็กแกล้งละมั้งนะ ใช่เหรอเจ๊ มันใช่เด็กจริงเปล่า มีใครอยู่ในนี้ไหม ห้องน้ำมัน มัน มันต้องอยู่ในนี้สิ ห้องนี้ ไม่ ไม่มี มึงอยู่ในนี้ใช่ไหม มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ก็ไม่มีนี่หว่า
Hey, April. I sort of noticed something.
เฮ้เจ๊กูเห็นบางอย่างน่ะ
What's up?
อีหยัง
The window was broken in the girls' bathroom, but there's no glass on the floor.
หน้าต่างมันพังอ่ะ เจ๊ ในห้องน้ำผู้หญิง
I think you might be working yourself up.
โอเค ฉันว่านายน่ะควรทำงานของนายไป ก็ได้ครับเจ๊ก็ได้ โอเค มึงอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าวะ ถ้าเจอแล้วกูควรทำไงดีเนี่ย หุ่นก็ยังอยู่นะ ไม่มีนี่หว่า ต้องไปดูห้องเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ้โห ห้องมึงก็ไม่ใช่แบบมีสองสามห้องนะ อ้าว มันล็อกเหรอ ถ้าฝั่งนี้มันดูไม่ได้ก็เหลือฝั่งนู้นแหละครับ ฝั่งนู้นนะ โอเค แล้วตรงกลางมันก็ยังเปิดไปไม่ได้ผมว่าตรงกลางมันต้องมีอะไรแน่ๆ แต่เราไม่มีกุญแจเปิดครับ ห้องนี้ว่าไงครับ ไม่มีนะ ห้องนี้ปกติดีนะผมว่าห้องนี้มันต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างแน่ๆ แน่ๆ จะเอ๋ เอาล่ะ งั้นเรามาดูห้องอาร์ตรูมก่อนเลยแล้วกันนะ สวิตช์อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง เอาละ เอ้ยจะปั๊บ ไม่มี ทุกอย่างปกติ ไม่มีอะไร คืนนี้ผมว่าไม่ได้กลับบ้านแน่วะ เปิดกด เออ ห้องเก็บของศิลปะ อืม ปกติดีนะ แล้วประตูนี้อะไรวะ อ๋อ มันทะลุกับห้องศิลปะนี่เอง ห้องศิลปะกับห้องเก็บของศิลปะ โอเค มันทะลุกันได้ เหลือห้องนี้
How's the investigation?
I'm by the principal's.
Look around.
โอเค เจ๊บอกว่าให้ไปเข้าไปห้องนี้แล้วก็เอาคีย์การ์ดแล้วก็ไปดูรอบๆอีกที alright alright แล้วคีย์การ์ดอยู่ไหนวะ ฮัลโหลบอมี ไม่มี
No sign of the master key card anymore.
คือเราบอกเจ๊ว่าในห้องนี้ไม่มีครับผม แล้วเจ๊เนี่ยบอกให้เราไปเอากุญแจยิมอยู่ไหนวะ ฮัลโหล กุญแจเก่าๆมันอยู่ซ้าย ฉันต้องมาทำงานที่นี่ เช็คความเรียบร้อย เพราะงั้นมึงอย่าให้กูหายากเถอะ ไอเวน อุปสรรคของเกมทุกเกมแม่ง อ่าสำหรับเกม horror นะ ต้องได้คอยหากุญแจที่ไอ้บัตรซบ alright alright แล้วกุญแจมันควรจะอยู่ห้องไหนกันแน่ครับ ผมว่ามันควรอยู่ฝั่งนู้นมั้ง ห้องนี้หรือเปล่ากุญแจขา โอเค ห้องนี้ไม่มีครับ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ my god ลูกบาสมันกลิ้งมาได้ไง เฮ้ย มึงอยากเล่นบาสกับกูไหมฮัลโหล ฉันรู้นะ นายอยากเล่นกับฉันน่ะ ฉันเป็นคู่มือให้นายก็ได้นะ ฉันน่ะ เก่งระดับเอ่อระดับประเทศเลยนะ ไม่อยากจะโม้ เพราะงั้นออกมาเล่นด้วยกันเถอะ ไม่ต้องกลัวไป ฉันจะออมให้ เพราะงั้นนายไม่ต้องกลัวว่าฉันจะชนะทุกตาหรอกนะ แล้วกูคุยกับใครวะเนี่ย ไอ้มันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกบาสมันจะกลิ้งมาแบบโง่ๆ มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องอยู่สักห้องดิ ไม่มีแฮะ โอเค ห้องน้ำหญิงไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เหลือห้องสุดท้ายแล้ว ทางนี้ มึงต้องอยู่ในนี้แน่ๆ ใช่ไหม เอาละ ไอ้หนุ่มน้อย สวัสดี มึงอยู่ไหน นี่กูมาหาอะไรวะเนี่ย กูมาหากุญแจไม่ใช่เหรอ จะอัพไม่เห็นนี่หว่า อะไรวะเนี่ย อ้าวแล้วลูกบาสมึง มึงมีขาหรือไงวะ หากุญแจอยู่ไหนวะ ทำไมผมไม่เห็นสักห้องเลยวะ ฮัลโหล ตอนนี้ผมก็หามาห้าชั่วโมงแล้วนะครับผม เอ๊ะ กล่องนี้อะไรนะ เอ่อ เหมือนจะมีรหัสด้วยนะครับผม แต่ว่ารหัสอะไรวะ ไม่รู้อะรหัส หรือว่ากุญแจมันอยู่ในกล่องนี้วะ แต่ว่ารหัสอะไรฮัลโหล คือท่านผู้ชมครับ ผมหามา <laughs> นานแสนนานยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยบาสก็หยิบไม่ได้นะ เอ่อ หรือว่า อ๋อ นี่ไงเรา ต้องใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ ผมพนันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งมาอย่างด้วยความเร็วสูง โอเคได้แล้ว ยูฮู นานมากกว่าจะได้ เอาละ คุณได้ไปต่อครับ อ่า ทีนี้เราได้กุญแจแล้วเราก็ต้องไปที่ห้อง เอ่อ เราจะไปด้านบนได้ไงวะ หรือว่ากุญแจนี้มันเปิดตรงกลางได้วะ ใช่ไหม ใช่ว่ะเอาละมึงได้เวลาดูแล้วว่าตรงกลางมันจะเป็นอย่างไรได้ยินเสียงเก้าอี้อ่ะเหมือนโต๊ะเลื่อนตั้งหลายครั้งเนี่ยจะเห็นใครหรือเปล่าในนี้ ว้าวนี่คือสภาพ ยิมเหรอเนี่ยเละมาก
In the gymnasium now.
เป็น สนามบาสเกตบอลนะครับผม
Cool. <laughs> Could be the weather, honestly.
Shit.
โอเคเราต้องไปอีกฝั่งให้ได้นะครับผมแล้วเนี่ยอยู่ดีๆสายเจ๊ก็ขาดหายไปนะครับผมไม่รู้ว่า เป็นอะไรว้าว เก่ามากถามจริงมันมีคนเรียนอยู่แล้วเนี่ยโคตรเละตุ้มเป๊ะเลยกุญแจว่ะ ได้แล้วเอาละฮะ ไปเลย เอ้า เหมือนมีอะไรมาปิดไว้นะครับผมไม่ไม่ได้เวลาแล้วมันให้หาทางอื่นไปไว้แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยต้องมีทางสิแล้วเลื่อน ถังขยะมาได้ไหม แล้วออกมาช่องเนี้ยยังไงวะแล้วกุญแจที่เราได้เปิดอะไรเปิดตรงนี้เปล่าแล้วมันมีบันไดให้ขึ้นด้วยเฮ้ย ตรงนี้ว่าคุณต้องได้มาตรงนี้เหรอเนี่ย โอเค มาโคตรลำบากเลยรปภเนี่ย โอ้ my god เป็นรปภอยู่ดีๆกลายมาเป็นสไปเดอร์แมนซะงั้นโอเคนี่คือทาง เฮ้ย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 
This is crazy.
นี่มันบ้ามาก ใช่กูเห็นด้วยมึงอย่าหล่นไปก็พอไอ้ชายฉันต้องเดินไปตรงไหนวะเนี่ย ทางนู้นนะฮะ ทางนี้ไม่ใช่แน่นอนโอเค ฉันไม่ใช่โจรนะ เฮ้ย โอ้โหโคตรเก่าเลยอ่ะโคตรแบบว่าโคตรหลายปีอ่ะดูดิสภาพขึ้นสนิมหมดแล้วไอเนี่ยมันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อระบายอากาศหรอกผมว่าสร้างมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะเห็นไหมโอเคฮะเหมือนทางที่จะไปต่อไปตรงนั้นครับผม ฮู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  ไม่หล่นหรอก แค่เสียงเอฟเฟกต์มันทำให้เราคิดมากโอเค มาตรงนี้สินะอ่าทำไมด้านในมันมืดจังเลยฮัลโหลไม่มีไฟฉายให้หรอไฟฉายอ่ะไม่เป็นไรมันจะเห็นอยู่หรือเปล่ามืดแล้วฮัลโหลเฮ้ยอ๋อมันโหลดให้เรานี่เองโอเคคุณได้ไปต่อครับ ฮู้
Damn it.
บ้าเอ้ย มึงหลุดมาจากตรงไหนวะเนี่ยโอเคมาตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะ อ่าไม่กูไม่เปิดหรอกไปเลยดีกว่า เรามาอีกฝั่งได้แล้วนะครับผมนี่ไงฝั่งที่ ลงไปชั้นใต้ดินได้สแกนสแกนดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ตรงนี้นะฮะ มาอีกฝั่งของครึ่งแผนที่ได้แล้ว อ่าอ้าวนี่เราทะลุมาห้องน้ำหญิงเหรอเนี่ยอุ้ยตายแล้ว
I don't think the technician would do something like this.
เหมือนมีคนเอาอะไรมาเอ่อวางกั้นไว้นะครับผม โอเค มาตรงนี้นะฮะ นี่ไงล่ะที่เราออกไม่ได้มันมีคนเอาของมากั้นไว้
Someone is in Harthorn.
เฮ้ย
Okay, lay low. Don't make too much noise.
มีคนเดินผ่าน โอ้เชิด เหมือนจะเจออะไรเข้าแล้วครับมันบอกว่าให้ไปเอาแบตเตอรี่สำหรับวิทยุอ๋อเราต้องหาแบตเตอรี่มาใส่วิทยุเพื่อคุยกับเจ๊นะครับผมเอาล่ะแล้วแบตเตอรี่มันอยู่ไหนวะไปได้ไหมลงไปเลยได้ไหม ไม่ได้โอ้เงาอะไรวะนะเฮ้ย อ๋อหุ่นเสียวหลังปิดประตูไว้ก่อนอุ้ย ห้องตอนนั้นล่าสุดมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นะหายไปแบบนี้ไปได้ปะเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ไหนฮัลโหล ผมว่านะท่านผู้ชมครับ มันให้เราไปทางนั้นว่ะ โอ้ยเช็ดแล้วทางนั้นมันมี มันมีบางคนอยู่ทางนู้นด้วยครับหรือว่าให้เราไปเงียบๆไปเงียบๆอย่านะ อย่านะเว้ย ผมเห็นมันเดินไปทางด้านซ้าย ไม่เปิดเปิดไม่ได้ เอาเหรอเว้ย ตอนนี้ขนลุก อย่านะ ฉันรู้นะว่านายน่ะอยากจะเล่นบาสแต่ไม่มีคนเล่นด้วยใช่ไหมล่ะเหงาใช่ไหมกูก็เดินมาจนได้เนาะแบตเตอรี่
Okay, Radio April.
จากอ๋อแบตเตอรี่มันอยู่ห้องชั้นใต้ดินเว้ยแต่เราต้องหาทางลงไปแต่แม่งลงไปไม่ได้ไงต้องหากุญแจเปิดลงไปซึ่งมันอยู่ไหนวะ โอเคนี่กุญแจ อ้าว ไม่เห็นได้ไงครับเอาละ ยังปกติดีนะ แล้วมันหายไปไหนวะแปลกๆนะมันแปลกแล้วเนี่ยหรือว่ามันเป็นแค่ฉากวะมันไม่ได้มีตัวอะไรไล่เราจริงหรอกแล้วฉันควรเอากุญแจนี้ไปเปิดอะไร
Someone's coming.
ฉันคิดว่ามีบางอย่างกำลังมา อะไรล่ะอะไรล่ะบางอย่างอะไรล่ะหลังเหรอ หรือหน้าฮัลโหลคำพูดมึงทำให้กูระแวงแล้วเลยไอเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงบรรยากาศแบบ เฮ้ย เฮ้ย อย่าไอสัตว์อย่าอย่าแม่เดี๋ยว sound effect เมื่อกี้ทำให้ผมขนลุกเลยว่ะ เปิดไม่ได้หาทางลงไปกูก็หาอยู่เนี่ยแล้วมันให้เอากุญแจที่กูเปิดที่ไหนฮะแล้วมึงหยิบแล้วฮัลโหล ผมว่ามันต้องทางนี้แหละ ยังไม่เคลียร์นะ เยฟตรงนี้มี โอ้โหพระเจ้ากูต้องได้หารหัสอีกเหรอเฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมต้องได้หารหัสบ้าเอ้ยแล้วรหัสมันอยู่ที่ใด ฉันไม่เห็นเลย มันอยู่ห้องที่ไหนกันแน่ โล ผมว่าเกมนี้มันยากก็ตรงที่ว่าเราต้องหากุญแจกับรหัสนี่แหละบ้าเอ้ยหาทุกห้องแล้วนะไม่เห็นรหัสเลยห้องนี้มีไหมห้องสุดท้ายแล้วนะห้องน้ำชายเนี่ย เอ้า เอากุญแจมันเปิดห้องน้ำชายเหรอมันต้องมีรหัสแล้วแหละในห้องนี้อืม ไม่ไม่มีอะไรพุ่งมานะเว้ย อย่านะ นี่ไง นี่ไง โอเค ห้องที่เหลือไม่มีอะไร จำไว้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ อย่านะมึง กว่ากูจะหารหัสได้ โอ้โห ใช้เวลานานมาก โอเค เฮ้ย แม่ เสียงอะไรวะ หุ่นมาอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ย What the มึงแบบ ไม่มีใครเล่นบาสด้วย ไม่พอใจหรือไงใช่ไหม มึงต้องเอาหุ่นมาตั้งเล่นด้วยเนี่ย
What is happening?
มันเกิดอะไรขึ้น มึงถามกูเหรอ กูก็ไม่รู้ จะถามกูเลย นี่มันหุ่นเหมือนห้องน้ำใต้ดินเลยนี่หว่า โอเค เรามาใส่รหัสกันครับ อ่า เราต้องลบเลขสองสองสองออกก่อน เพราะว่าใส่ผิด หนึ่ง ศูนย์ สี่ โอเค แล้วก็แปด ได้แล้ว อ้าว what ทำไมไม่ได้ โอเค โอเค เจ็ดศูนย์สี่แปด โอ้โห ผมดูผิดนะฮะ ไม่ใช่เลขหนึ่งแต่เป็นเลขเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่แปด โอเค พอได้มาแล้วครับผม เป็นห้องพยาบาล ฉันเข้ามาแล้ว และที่นี่ต้องมีอะไร มีอะไรวะ มีแบตเตอรี่ให้ไหม แบตเตอรี่ฮัลโหล ไม่ไม่ แบตเตอรี่มันอยู่ห้อง เอ่อ ชั้นล่าง มันอยู่ชั้นล่าง มันต้องหา กุญแจที่เปิดลงไปเว้ย อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอเค หยิบขึ้นมา โอ้ Holy shit มึงทำได้ไงวะ ทำไมมึงเปิดตัวเท่จังวะ ไฟแบบดับ เอ่อ เข้ามาเข้ามาทำได้ไง กูอยากทำได้จัง กูอยากหล่อเท่เหมือนมึงอะฮัลโหลแล้วกูต้องไปไหนวะเนี่ย กู ถ้ากูออกทางเก่ามันจะเจอมันไหมวะ ก็ ก็เห็นมันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ลองดูฮะ ลองดูว่ามัน มันจะจับผมไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล กูมีเท้านะ กูมีตีนนะ กูเตะปากมึงได้นะ ฮัลโหล ไม่เห็นนะ ไม่รู้ละ กูไปแล้ว กูไปแล้ว ไอ้เหี้ย หุ่น หุ่นล้ม หุ่นแตกกระจาย มึงไม่พอใจกูใช่ไหมมึงเห็นกูเนี่ย ฟ้า กูอยากหนีแล้ว รปภเอ้ย มึงแบบคนลัคกี้มากเลยนะฮะ ไปได้ยัง ไม่ได้ ทำไมอะ ทำไมเรา แล้วนี่มันเปิดห้องไหนวะ ห้องคุณครูหรือเปล่า เปิดตรงนี้ไม่ได้นะ หรือว่าจะเป็นด้านในนะ น่าสงสัยนะ ใช่จริงด้วยว่ะ โอเคครับ โอเค โอเค ฉันมาแล้ว มีเครื่องเล่นเสียงด้วยแฮะ แล้วห้องนี้มันมาให้กูทำอะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋อนี่ไง โอ้ตรงนี้นี่เอง อะไรวะเนี่ย ใครเอาคีย์การ์ดมาไว้ตู้เย็นวะ <laughs> โอเค คีย์การ์ดครับแล้วเราก็ต้องไป ไปไหนวะคีย์การ์ดมันไปใช้กับอะไรวะ แล้วไอ้นั่นมัน มันอยู่ไหนนะ ล่าสุดล่าสุดก็เจอกับกูนะ fuck มันอยู่ด้านนอกนี้ใช่ไหม เสียงโต๊ะเลื่อนชัดเจนเลยเหมือนได้ยินช่วงแรกๆเลย กูไปทางนี้แล้วกันกูไปแล้ว ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น อ้าวเปิดไม่ได้ อ๋อตรงนี้โอเคโอเค บาย เอาล่ะครับ เอาล่ะครับจังหวะนี้เราต้องหาแบตเตอรี่คุยกับเจ๊ ว่ามันมี ใครบางคนอยู่ที่นี่ โอเค อ่า เปิดไม่ได้นะตรงนี้ โอเค มาตรงนี้นะ อ่าฮะ อืมแบตเตอรี่อยู่ไหนวะ เฮ้ยไม้หาย ฮัลโหล Holy shit